รู้ไว้ก่อนดู Alice in Borderland Season สาม จากเรื่องย่อนะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องราว สี่ ปีหลังจากอริสุเอาชนะเกมทั้งหมดใน Borderland และกลับคืนสู่โลกเดิม อริสุและอุซังิทั้งคู่ได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข แต่วันหนึ่งอุซังิได้หายตัวไปกระทันหัน โดยมีชายที่ชื่อว่าริวจิ ซึ่งกำลังวิจัยเรื่องโลกหลังความตายเป็นผู้นำทาง ต่อหน้าอริสุที่สิ้นหวังตัวบันดะ ซึ่งกลายเป็นผู้อยู่อาศัยในบอร์เดอร์แลนด์ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และบอกกับเขาว่าอุซังิได้กลับมาที่ดินแดนบอร์เดอร์แลนด์แล้ว จึงชวนอริสุกลับมาเล่นเกมมรณะอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความต้องการที่จะช่วยอุซังิหรือว่าแฟนของตัวเองกลับมาอีกครั้ง อริสุจึงตัดสินใจก้าวเท้าเข้าไปในแดนมรณะ เพื่อท้าทายเกมเดิมพันชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และซีซั่นนี้ความน่าสนใจอย่างแรกเลยมันคือตัวของบันดะครับไอตัวที่โผล่มาและยื่นไพ่ให้อาริสุหลายคนคงจะจำกันได้นะครับ มันคือบันดะผู้เล่นที่ดูโรคจิตแล้วก็แฝงไปด้วยความอันตราย ซึ่งในตอนจบของซีซั่นสองเอง บันดะเลือกที่จะเป็นผู้ที่อยู่อาศัยในดินแดนมรณะ การที่บันดะเป็นผู้อาศัยในดินแดนมรณะ แต่สามารถข้ามมาหาอาริสุในโลกแห่งความจริงได้ เขาคาดการณ์กันว่าอาจหมายความว่าตัวบันดะเองได้บรรลุสถานะบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น game master คนใหม่ หรือเป็นผู้รับใช้ของโจ๊กเกอร์นั่นเองครับ และตัวละครใหม่อย่างริวจิ ที่ศึกษาค้นคว้าเรื่องโลกแห่งความตาย ศึกษาไปทำไมจะเป็นพันธมิตรหรือศัตรู ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะหาคำตอบได้พร้อมกันวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนกับ Alice in Borderland Season สาม ที่ Netflix ครับ